ห้าสิ่งนี้จะช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศของท่านชายครับ สวัสดีครับ อยู่กับหมอฟิลนะครับ กับช่องหน้าเด็กสุขภาพดีด้วยวิธีหมอฟิลนะครับ จากข่าวที่มีชาวบ้านเนี่ยเอาจิ้งจกตุ๊กแกมารับประทานแบบสดๆนะครับ ก็ทำให้หมอเอ่อเกิดความกังวลนะครับว่าอาจจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความเสี่ยงในการติดเชื้อแบคทีเรียซัลโมเนลลาหรือว่าเชื้อพยาธิต่างๆ เชื้อปรสิตต่างๆนะครับ ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็ในทางวิชาการทางการแพทย์เนี่ยยังพบว่าไม่ได้ผลในการกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้หมอจะมาเผยสมุนไพร ห้า ชนิดนะครับที่ช่วยมีข้อมูลทางวิชาการที่ช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศชายเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งเลยก็คือตัว โสมเกาหลีนั่นเองนะครับโสมเกาหลีเนี่ย ได้รับความนิยมกันมานานแล้วนะครับทั้งในเกาหลีทั่วโลกแล้วก็ในประเทศไทยนะครับที่ช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็ช่วยเสริมสมรรถภาพได้เป็นอย่างดีเลยนะครับและตัวที่สองนะครับมาจากประเทศจีนครับก็คือถั่งเช่านั่นเองถั่งเช่าเนี่ย ได้รับความนิยมมากๆในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับที่ช่วยลดความดันช่วยขยายเส้นเลือดได้เป็นอย่างดีนะครับหลายคนก็เอามาถั่งเช่ามาใช้ในเรื่องของการเสริมสมรรถภาพทางเพศได้เป็นอย่างดีครับตัวที่สามก็คือเรื่องของกระชายดำครับกระชายดำเป็นสมุนไพรไทยที่ได้รับความนิยมมากๆในช่วงนี้นะครับมีหลายบริษัทเนี่ยเอามาทำเป็นแคปซูลนะขายเป็นอาหารเสริมนะครับหรือก็เอามาทำผสมอยู่ในเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆนะครับขายดิบขายดีมากๆเลยสำหรับกระชายดำนะครับและตัวที่สี่ครับก็คือเรื่องของเห็ดหลินจือนะครับตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรที่มาจากประเทศจีนเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้เนี่ยหาได้ง่ายมากๆแล้วก็ราคาถูกมากขึ้นเยอะเลยนะครับก็คือเห็ดหลินจือจากโครงการหลวงนั่นเองครับมีทั้งแบบแคปซูลมีทั้งแบบอบแห้งนะครับสามารถรับประทานแบบแคปซูลง่ายๆหรือเอามาต้มรับประทานดื่มเองก็ได้นะครับมีคนไข้หมอที่เป็นเบาหวานชนิดอ่อนๆนะครับรับประทานเห็ดหลินจือแคปซูลเนี่ยทำให้ลดเบาหวานโดยที่ไม่ต้องรับประทานยาเบาหวานอีกด้วยนะครับและตัวที่ห้าครับเป็นตัวที่เด็ดมากๆเลยเพราะว่าหาง่ายครับก็คือกระเทียมนั่นเองกระเทียมไม่ว่าจะเป็นกระเทียมไทยหรือเป็นกระเทียมจีนแบบหัวใหญ่ๆก็ตามนะครับจะมีสารอะลิซินซึ่งเป็นสารสำคัญที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยแก้เส้นเลือดอุดตันต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครรับประทานกระเทียมไม่ว่าจะเป็นในรูปของแคปซูลที่เป็นอาหารเสริมหรือจะเป็นในรูปของกระเทียมสดก็แล้วแต่นะครับก็จะช่วยทำให้เส้นเลือดอุดตันต่างๆหรือเส้นเลือดที่ตีบอยู่ไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจหรือว่าอวัยวะเพศนะครับก็จะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนั่นเองครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับเรื่องของสมุนไพรที่ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศชายได้เป็นอย่างดีนะครับและได้ผลดีแน่นอนครับเพราะว่ามีข้อมูลทางวิชาการ ยืนยันนั่นเองครับ